หลอดไฟนีออนแบบนี้นะครับ ก็คือ เป็นแบบมาแทนหลอดนีออนแบบกลม แบบที่เราใช้กันมานานหลายปีแล้วนะครับ ทีนี้พอมายุคใหม่ก็จะเป็นหลอด LED แทนนะครับ ก็คือใช้แทน แบบกลมที่อยู่บนเพดานเรานะครับในห้องนอนเรานั้น อันนี้เพื่อนให้มาครับ มันเสียนะครับ ในความหมายของคำว่าเสีย ของคนอื่นนะฮะเขาก็คือมันไม่ติดนะครับ ก็เหมือนกับหลอดไฟกลมๆเมื่อก่อน ก็คือหลอดนีออนกลมๆเนี่ยถ้ามันเสียก็คือเราไปซื้อหลอดใหม่มาใส่มันก็ติด อันนี้เขาก็คงคิดว่ามันจะเป็นแบบนั้นนะครับ เขาก็เลยถอดมาให้ผมนะครับ ที่จริงหลอดพวกนี้ LED มันยังไม่เสียนะครับเนี่ยหลอด LED พวกนี้เนี่ยอาจจะจุดเล็กๆเนี่ยฮะ แต่ตัวที่เสียส่วนมากจะเป็นตัว driver วงจร driver คือวงจรขับนะฮะหรือเขาเรียกว่า LED driver นั่นเองนะครับเนี่ยก็ออกแบบมาตามว่าหลอดนั้นกี่วัตต์นะครับนี่ผมได้มาใน 30 วัตต์นะครับ output ไฟที่ออกก็คือ DC 90 โวลต์แล้วก็ 220 มิลลิแอมป์อันนี้เพื่อนให้มาก็คือเปิดไม่ติดก็คือเสียเขาคงต้องไปซื้ออันใหม่มาใส่นะครับตัว driver นี้เราก็สั่งซื้อ ในออนไลน์เยอะแยะนะครับ ตัวเราไม่แพงนะครับ 80 90 100 อยู่ประมาณนี้นะครับ ก็หาซื้อตาม output ของเดิมมัน แต่สิ่งที่ผมจะเอามาทำวันนี้นะครับ มาทำอะไรนะครับ อันนี้ ผมจะ drop ไฟลงนะครับ drop ไฟลงให้มันหรี่ลงมานะครับ อันนี้ตัวต้านทาน 3 ตัวนะครับเนี่ยผมต่อขนานกัน อันนี้ค่า เขียวน้ำเงินเหลือง เขียวน้ำเงินเหลืองก็น่าจะประมาณ 560K ผมขนานกันนะครับ ขนานกันก็บวกลบคูณหารดูนะครับเหลือเท่าไหร่นะครับนี่ผมขนานเพื่อให้มัน drop ไฟลง ให้มันหรี่ลงมานะครับไม่งั้นมันจะสว่าง เพื่อเอาไปทำอะไรบางอย่างนะครับ เอาไปทำอะไรนั้น เดี๋ยวไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ตอนนี้เรามาทดสอบก่อนนะครับว่า หลังจากที่ผมต่อไอ้เจ้าตัว R นี่ 1 วัตต์นะครับเนี่ยขนาด 1 วัตต์นะครับจะมาดูนะครับ ว่ามันจะ drop ลงมาขนาดไหนนะครับ ถ้าไม่ใส่ R ตัวนี้มันจะสว่างมากนะครับ เอาไปใช้งานที่เราต้องการไม่ได้นะครับ นี่ครับนี่คือไฟที่ผ่านการ drop R แล้วนะครับมันจะสว่างประมาณนี้นะครับ ถ้าเราไม่ drop R 3 ตัวนี้มันก็จะสว่างโล่เลย แล้วก็ เตือนอีกอย่างนะครับ ไฟพวกนี้แรงดันออกมาสูงมากนะครับ 90 โวลต์ก็มีนะครับ บางรุ่นก็ถึง 100 โวลต์นะครับ มันสามารถที่ดูดเราได้นะครับ แต่ว่าไม่มีอันตรายมากนะครับ เพราะว่ากระแสออกมาน้อยมากนะครับ กระแสก็ประมาณตัวนี้ก็ 220 มิลลิแอมป์นะครับ เพราะว่า LED driver นี่มันต้องการกระแสคงที่ในการจ่ายให้กับหลอดพวกนี้ แต่ว่าแรงดันนั้นค่อนข้างจะสูงนะครับ ตามจำนวนวัตต์ของหลอดพวกนี้นะครับ อันนี้เพื่อนให้มานะครับ เพราะเขาคิดว่ามันเสียแล้วก็คือไม่ติดนี่อันนี้ก็ไม่เสียนะครับนี่ครับนี่สองอันผมได้มาสองอันนะครับ จะเอามาทำประโยชน์นะครับ เดี๋ยวมาดูต่อไปนะครับว่าเราจะทำอะไรนะครับ และนี่คือสิ่งที่ผมดัดแปลงจากโคมไฟ ที่คิดว่ามันเสียแล้วนะครับนี่เอามาดัดแปลงทำแบบนี้นะครับนี่ฮะ ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับสำหรับอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ อุปกรณ์สำหรับไลฟ์สดนั่นเองนะครับ ซึ่งก็มีขายทั่วไปนะครับตามออนไลน์นะครับซื้อเอาได้นะครับราคาไม่กี่ร้อยนะครับ มีตั้งแต่ไม่กี่ร้อยจนถึงเป็นพันนู่นนะครับนี่ฮะ นี่ครับจะเป็นกลมๆแบบนี้เลยครับมันจะเป็นวงกลมแบบนี้นะครับไฟที่เขาให้มาแต่ว่าอาจจะมีบางรุ่นอาจจะมีรีโมทนะครับสำหรับ control ไฟได้นะครับว่าจะเอาความ สว่างหรือหรี่ยังไงนะครับกดที่รีโมทได้เลยนะครับแต่นี่เป็นการดัดแปลงนะครับนำ อุปกรณ์ที่คิดว่ามันเสียแล้วนะครับมันพังแล้วนะครับนี่ฮะมาทำการไลฟ์สดนี่ฮะท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับเดี๋ยวจะมาดูผลงานกันนะครับว่าเวลาไลฟ์สดเราจะเป็นยังไงนะครับนี่ฮะขาตั้งกล้องนะครับ อันนี้เป็นการทดสอบเฉยๆนะครับถ้าเวลาใช้งานจริงนะทุกท่านควรจะหุ้มหรือสกอตเทปพันนะครับวงจรพวกนี้นะครับเพราะมันเป็นไฟ220นะครับส่วนหนึ่งนะฮะในไฟเข้านะครับอันนี้ผมทดสอบให้ดูเฉยๆนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับ อันนี้คือตัว R ที่ผมขนานเข้าไปนะครับ R 560K 3 ตัวนะครับ หรือถ้าท่านไปหาซื้อก็เอาประมาณ 10 วัตต์นะครับก็จะเป็น R แบบ กระเบื้องนะครับตัวเหลี่ยมๆนะครับอันนี้ผมหยิบเอาอุปกรณ์ที่มีอยู่นะครับมาต่อใช้งานดูนะครับก็ได้ไฟหรี่ประมาณพอดีใช้งานนะครับถ้าไม่ขนานเลย มันจะสว่างนะครับสว่างมากเลยนะครับ นี่ครับก็คือผลงานที่ได้นะครับจากการดัดแปลงเจ้าอุปกรณ์ตัวนี้นะครับเวลาเราไลฟ์สดอะไรต่างๆก็ใช้อุปกรณ์ตัวนี้ในการเพิ่มแสงสว่างให้กับ ตัวเราเองนะครับหน้าก็จะฟุ้งฟิ้งสวยงามนะครับซึ่งจริงๆอุปกรณ์พวกนี้ก็มีขายอยู่แล้วนะครับนะฮะในออนไลน์นะครับแต่นี่เป็นการนำสิ่งของซึ่ง ไม่ได้ใช้แล้วนะครับเพราะที่เรามันพังแล้วมาดัดแปลงเป็นอุปกรณ์เจ้าตัวนี้นะครับซึ่งมีขายในออนไลน์ก็เป็นแบบนี้เดียวกันนี่ครับกลมๆแบบนี้นะครับนะฮะก็เลยนำให้ทุกท่านได้ดูกันนะครับว่า สิ่งของเหลือใช้ที่คิดว่ามันเสียมันพังแล้วเราอาจจะดัดแปลงมาทำเป็นอีกอย่างหนึ่งได้นะครับตรงที่มัดเนี่ยโอเคบันไทมัดเนี่ยเอาสว่านดอกเล็กๆเจาะนะครับแต่ว่าระวังอย่าให้โดนลายปริ้นนะครับลายวงจรนะครับเพราะไม่งั้นจะทำให้หลอดไฟ ไม่ติดนะครับต้องระวังชนิดหนึ่งครับตรงนี้นะครับเราเจาะเพื่อเอา cable tie มามัดติดกับตัว ยึดกล้องนะครับนะฮะตัวนี้นะครับอันนี้เป็นการต่อตรงนะครับต่อตรงไฟไม่ผ่านตัว R ตัวนี้นะครับนี่ครับไม่ผ่าน R 3 ตัวนี้นะครับความสว่างที่ได้ก็คือขนาดนี้แหละครับนี่ฮะแต่ว่าแสบตาแน่นอนนะครับเพราะว่านี่คือความสว่างเต็มที่ของโคมไฟหลอด LED ซึ่งเราใช้ติดเพดานนะครับนี่คือความสว่างเต็มที่นะครับโดยไม่ผ่าน R นะครับดูจากข้างหน้าเวลาเราไลฟ์สดอะไรต่างๆนี่ครับมันก็จะสว่างมากนะครับทำให้หน้ามืดได้นะครับ จึงต้อง drop ด้วย R ตัวที่ว่านั้นนะครับนะก็ยังไงก็ฝากด้วยนะครับสำหรับช่องนี้นะครับ